วันนี้ Living in Hua Hin จะพาไปพบกับบ้านราคาสุดคุ้ม เริ่มเพียง หนึ่งล้านสี่หมื่น บาท แถมส่วนกลางขนาดใหญ่ให้ด้วย เศรษฐีไม่ได้มาคนเดียวค่ะ พาน้องสาวมาด้วย ไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Living in Hua Hin ที่ไหนดีที่ไหนเด็ด ในทำเลหัวหิน ชะอำ Khao tao และปราณบุรี เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ไหนคะโฟน
โครงการลาวัลเล่วิลเลจทาวน์ค่ะ โครงการนะคะมีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กว่าไร่เลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยูนิตนะคะ มีบ้านให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันค่ะ
ว้าว อยากเห็นแล้วล่ะ ไปชมเลยดีกว่าไหมคะ
ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
การเดินทางมาโครงการลาวัลเล่วิลเลจทาวน์เลี้ยวเข้าซอยหัวหิน เจ็ดสิบ ขับตรงข้ามทางรถไฟแล้วเลี้ยวขวา ขับตรงไปอีก เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือ ใช้ทางเข้าเดียวกันกับโครงการลาวัลเล่วินเทจค่ะ
ที่เรานั่งอยู่กันตอนนี้นะคะเฟิร์นก็คือพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ
ค่ะ
ลาวัลเล่วิลเลจ ค่ะ นั่นก็คือเป็นสวนหย่อมสาธารณะบริเวณนี้นั่นเอง
อืม
นี่ที่จัดไว้ให้นะคะ รวมถึงมีที่นั่งเล่นนะคะของเด็กๆบริเวณนู้นด้วยนะคะ แล้วก็มีรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีที่เก็บขยะ ระบบการเข้าออกยังใช้แบบ Key Card Access ด้วยค่ะ
โครงการลาวัลเล่วิลเลจทาวน์มีบ้านทั้งหมด สี่ แบบค่ะ แบบแรกนะคะ แบบออสติน เป็นทาวน์โฮม พื้นที่ สิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าสิบ ตารางเมตร สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีที่จอดรถ หนึ่ง คันค่ะ แบบที่สอง แบบแองเจโล บ้านแฝด พื้นที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบหกจุดสี่ ตารางเมตร สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีที่จอดรถได้ สอง คันค่ะ แบบที่สามนะคะ แบบเอเดน บ้านแฝด พื้นที่ สี่สิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยจุดห้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีที่จอดรถได้ สอง คันค่ะ แบบสุดท้ายนะคะ คือแบบออกัส เป็นบ้านเดี่ยว พื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดแปดห้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีที่จอดรถได้ สอง คันค่ะ โครงการนี้นะคะ อยู่ในช่วงกำลังก่อสร้างค่ะ คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนกุมภาพันธ์
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
อืม
แล้วก็มีบ้านบางส่วนนะคะ ที่ทยอยโอนกันไปบ้างแล้ว เช่นบ้านออสตินที่เรากำลังจะพาไปชมกันตอนนี้เลยค่ะ
อ๋อ อืม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยไหมคะ
ค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ บ้านออสตินที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ มีเนื้อที่ สิบแปด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตร ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ จอดรถได้ หนึ่ง คันค่ะ นี่ส่วนแรกที่เราอยู่กันเลยนะคะเฟิร์นก็คือพื้นที่จอดรถตรงบริเวณนี้นะคะ ที่เขาวางเป็นพื้นที่จอดรถไว้ให้ รวมถึงมีสวนหน้าบ้านนิดนึง ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นประตูทางเข้าสู่ตัวบ้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวภาพภายในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ชมค่ะ
บ้านอีกแบบที่เราพามาชมกันนะคะ เป็นบ้านเอเดนค่ะ พื้นที่นะคะ อยู่ที่ สี่สิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตรค่ะ เป็นแบบสาม
อืม
ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ข้างในจะเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ โอ้ รั้วที่ให้มาคือเป็นรั้วแบบนี้เลยใช่ไหมคะ standard
ใช่ค่ะ
นี่ นี่ดูจากเนื้อที่แล้วก็คือจอดรถสองคันได้สบายเลยนะคะ อาจจะเป็นแบบสองคันไม่ได้ใหญ่มากนักบริเวณนี้
ใช่
แต่ก็ยังมีพื้นที่ด้านหลังด้วยนี่
ใช่ค่ะ ยังมีพื้นที่ด้านหลังเหลืออีกค่ะ
บริเวณนี้คือทางเดินเข้าสู่หน้าบ้านค่ะ บ้านแต่ละแบบนะคะโทนสีจะไม่เหมือนกันเลย อย่างเช่นออสตินที่เราพาไปชมเมื่อกี้นะคะ จะออกเป็นโซนสีอีกแบบนึงนะคะแบบเอเดนก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะเองเจโลก็อีกแบบนึง ดังนั้นเนี่ยบ้านแต่ละแบบก็คือจะต่างด้วยโทนสีด้วยค่ะ
ประตูที่ให้ตรงนี้นะคะ เป็นอลูมิเนียมอบขาวค่ะ กระจกที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นเขียวตัดแสง
โครงสร้างภายในบ้านเป็นแบบไหนคะเฟิร์น
โครงสร้างภายในบ้านนะคะ อิฐที่ใช้เป็นอิฐมวลเบาค่ะ
อืม
พื้นนะคะ เป็นแบบตอกเสาเข็ม กระเบื้องที่ให้เป็นตรงนี้เป็นแกรนิโต้ขนาด หกสิบคูณหกสิบ ค่ะ
อืมแต่ในอนาคตนะคะทางโครงการแจ้งไว้ว่าอาจจะให้เป็นไวนิลนะคะหรือว่าถ้ารายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยสอบถามได้ที่โครงการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
โอเคเข้าในบ้านกันเลยดีกว่า นี่คือภายในบ้านที่เข้ามาก่อนเลยนะคะเป็นพื้นที่รับแขกนี่วูอยากดูทีวีดูสิ จัดโซฟาชุดใหญ่ได้สบายแล้วก็ตั้งทีวีตรงนี้ได้เลย
สบายเลยค่ะ
นี่โหยพื้นผนังภายในนะคะก็คือฉาบเรียบทาสีขาวไปให้ค่ะแล้วก็ให้ดวงไฟมาเยอะด้วยเนาะดูดิมุมนี้เขาวางเป็นอะไรไว้ให้คะเฟิร์นคะตรงนี้
มุมนี้นะคะ สามารถแบบวางเป็นตู้เย็นค่ะ
อ๋อแล้วก็พื้นที่ทำครัว
พื้นที่ทำครัวก็เป็นตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้
อ๋อ เพื่อเชื่อมออกสู่หลังบ้านตรงนี้
ใช่ค่ะ
ราคาบ้านหลังนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ราคาบ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่สองล้านบาทค่ะ
อืม โอ้สองล้านบาท
ใช่ค่ะ สองล้านบาท
โอ้คุ้มค่ามากก็
ได้แบบนี้เลยค่ะ
ได้แบบนี้เลยใช่ไหมเอาก็คือมีพื้นที่ทำครัวหลังบ้านนิดนึง นะคะเป็นประตูเชื่อมสู่หลังบ้าน
ใช่ค่ะ
โอเคไปชมส่วนในส่วนของห้องนอนกันต่อเลยดีกว่าฝั่งนี้นะคะก็เป็นในส่วนของห้อง master ค่ะที่เขามีห้องน้ำไว้ให้ในตัวนะคะตรงนี้พื้นที่ห้องก็คือจะใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะห้องน้ำก็จัดเป็นในส่วนของนี่ American Standard มาไว้ให้นะคะโถสุขภัณฑ์ก็คือ American Standard เหมือนกันนะคะพื้นที่ฟังก์ชันนี้คือไม่ได้กว้างมากแต่ก็คือจัดไว้แบบครบเลยรวมถึงตรงบริเวณนี้นะคะก็เป็นในส่วนของ shower box ที่กั้นมาไว้ครึ่งนึงไว้ให้แล้วส่วนกระเบื้องก็คือปูตั้งแต่ floor to ceiling เลยนะคะดูปูไว้ให้เรียบร้อยเป็นโทนสีขาวนั่นเองตรงนี้นะคะพื้นก็จะเป็นสีน้ำตาลเอ้ยสีเทาหน่อยเพื่อให้แบบว่าปิดความ เขาเรียกสกปรกได้มิดนั่นเองตรงบริเวณนี้ก็คือเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะนี่จัดเตียง ห้าหรือหก ฟุตได้นะคะแล้วก็จะมีพื้นที่นิดนึงไว้สำหรับในส่วนของจัดโต๊ะ วางทีวีแล้วก็เครื่องแป้งนิดนึงรวมถึงในส่วนของตู้เสื้อผ้าไว้ได้ด้วยค่ะไปชมห้องอื่นกันต่อเลยดีกว่า
ค่ะถัดจากห้อง master นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกันเลยก็คือห้องนอนที่สอง
อืม
เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นห้องแบบนี้ มีปลั๊กสำหรับวางทีวีได้นะคะ ก็มีสายเคเบิลให้ด้วยตรงนี้ มีกระจกตรงนี้หนึ่งบาน เป็นบานสไลด์ค่ะ เป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ กระจกเป็นแบบเขียวตัดแสงนะคะ ตรงนี้ ห้องนี้ก็ขนาดขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็วางเตียงได้ไม่อึดอัดเลยค่ะ
นี่ถัดมาสำหรับห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามนะคะจะใช้ห้องน้ำตรงไหนไม่ไกลก็ตรงนี้เลยนะคะที่เขาจัดฟังก์ชันเป็นห้องน้ำที่ไม่ต่างกับห้องน้ำ master เมื่อสักครู่นะคะฟังก์ชันอาจจะดูตรงห้องอาบน้ำเนี่ยใหญ่กว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะแต่ที่เหลือสุขภัณฑ์นะคะที่ให้มาเป็น American Standard เหมือนกันแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงกันเลยค่ะนี่ห้องสุดท้ายเลยค่ะเฟิร์น
ไปดูห้องสุดท้ายกันนะคะ
อืม
ห้องนี้ก็จะน่าจะใหญ่รองลงมาจากห้อง master ค่ะ มีกระจกให้แบบนี้นะคะ ทั้งหมดหลายบานเลย
ในส่วนนี้นะคะเรื่องระบบน้ำที่เขาให้มาก็จะเป็นน้ำประปาในส่วนของภูมิภาคปราณบุรีค่ะแล้วก็ระบบไฟก็คือเป็นไฟของหัวหินเลยค่ะส่วนการติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะคะก็ได้ทุกแบรนด์เลยไม่จำกัดเลยนะคะที่ว่าจะใช้แบรนด์ไหนก็ได้ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าโครงการลาวัลเล่วิลเลจมีบ้านให้เลือกแบบหลายแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบ้านแฝดนะคะแบบออสตินเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านสี่หมื่น บาทนะคะแล้วก็เป็นบ้านแฝดแบบเอเดนและแองเจโลส่วนบ้านเดี่ยวก็จะเป็นบ้านแบบออกัสค่ะ
ถูกใจกันไหมคะคุณผู้ชมกับบ้านราคาสุดคุ้มที่เราพามารีวิวกันในวันนี้สำหรับครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากให้เราไปรีวิวโครงการไหนในทำเลหัวหิน ชะอำ Khao tao และปราณบุรีก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือทาง Facebook Living in Hua Hin ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะอย่าลืม
สวัสดีค่ะ
subscribe กันด้วยนะคะ